พ้นไม่อยากเกิด
แม่เอาไอ้นี่ออกมาก่อนเอาเสื้อถอดเสื้อออกก่อนมันร้อน
เดี๋ยวผมเปิดแอร์ดีกว่านั่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์
เหรอ
แต่เย็นอันนี้พอแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
คุณยายบอก
ถอดเสื้อออก
แกฟังผมได้รู้ แกบอกอยากจะมาหลุดพ้น หลุดพ้นยังไงคุณยายรู้ไหม
<laughs> ไม่อยากเกิดอีกแล้วค่ะ
เหรอ
อ่า
เออ มันเป็นยังไงไม่อยากเกิดอีก
มันเบื่อหน่าย
เหรอ
ค่ะ
แล้วเวลาเกิดมันเป็นยังไง
<laughs> ก็มาจำไม่ได้ <laughs>
เวลาเกิดก็ยังไม่รู้แต่ไม่อยากเกิด
จ้ะมันเกิดมาแล้วมันยากมันบอก
จำตอนเกิดได้ไหม
จับไม่ได้ค่ะ
ตอนออกมาจากท้องแม่ใหม่ๆจำได้ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
น้ำแม่อยู่ไหน
<laughs>
ไม่รู้เรื่องแต่ไม่อยากเกิด
ค่ะ มันลำบากค่ะเกิดเป็นคน
เหรอ
ค่ะ
อยากเกิดเป็นอะไรล่ะเป็นสิงโต
ไม่อยากเกิดเป็นอะไรแล้ว
ไม่เกิดเป็นเทวดาไหม
<laughs> ก็ไม่อยากเกิดอีกแล้วค่ะ
เอาเขาบอกว่าเกิดเป็นเทวดาเนี่ยมันสบาย มันกินทิพย์ มันไม่ต้องทำงาน นั่งนึกเอาก็อิ่ม
<laughs> ก็เบื่ออีก <laughs> นั่งอยู่เฉยๆก็เบื่ออีก
อาจารย์คือแม่เนี่ย
อืม
ทำได้หมด ให้ แม่เริ่มปฏิบัติครั้งแรกที่ไปยุวพุทธ
อืม
ค่ะ ไปยุวพุทธแล้วแม่ก็ได้สภาวะได้แบบปิติได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้
ครับ อืม อืม
แล้วตอนหลังก็ลูกก็มาสอนบอกให้แม่ดูอสุภะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ยุวพุทธนี่คือของใคร
ของคุณแม่สิริที่อยู่เพชรเกษมใช่ใช่
อ๋อรุ่นเก่ากึกเลยเนี่ย
ค่ะจ้ะ
ในกรุงเทพใช่ใช่ค่ะ
ตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
จ้ะ
เพราะแม่เริ่มจากไปยุวพุทธแล้วก็แม่ก็เลยเข้าใจธรรมะว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย
เข้าใจว่า สอนยังไง
สอน
เดี๋ยวให้แม่เล่าหน่อยสิ
เราไม่เป็น
เราไม่เป็น
เราไม่เป็นค่ะ
เข้าใจสอนอะไร
เข้าใจธรรมะแล้วก็เข้าใจว่าทำไมเราถึงเกิด31ภพภูมิการเวียนว่ายตายเกิดทำยังไงก็ไม่ต้องเกิด
อันนั้นไปฟังเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ ฟังเขาเล่าเรื่องมา
ใช่แล้วเรา
ค่ะค่ะ
ก็เลยคิดตามเขาก็เลยเข้าใจ
ก็อยากจะจบ
ก็เราก็เลยคิดตามเขาเลยแล้วก็เลยว่าเข้าใจว่าพระเจ้าสอนเรื่องอะไรพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องอะไรเลย
ใช่
อ่า
พระเจ้ามีแต่ว่าหลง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 
โอ้
ไม่ได้สอนอะไร
เหรอคะ โอ
ก็พ้ระองค์บอกว่าแม้แต่คำพูดเราก็อย่ายึด
อืม
สิ่งที่เราพูดเป็นสิ่งสมมุติ
สมมุติทั้งนั้น
เราแค่ปรุงแต่งเป็นภาษาออกมาเนี่ย ไม่ได้สอนอะไรพูดไปอย่างนั้นน่ะแล้วเที่ยงไหม
อืม ไม่เที่ยงอีกแล้ว <laughs> ไม่เที่ยงอีก
แล้วในเมื่อมันไม่เที่ยงพระเจ้าสอนอะไรอ่ะ พระเจ้าสอนความจำเหรอ
สอนว่า กระบวนการเกิดน่ะเกิดมาทำไม
อันนี้ความคิด
เกิด
พูดปรุงแต่งออกมาใช่ไหมแล้วพระองค์บอกว่าอย่ายึดแล้วรู้ได้ไงว่ากระบวนการเกิดออกมา
ค่ะ เรื่อง31ภพภูมิการเวียนว่ายตายเกิดเราต้องเวียนว่ายตายเกิดเราต้องออกว่าสังสารวัฏยังไงออกว่าวัฏสงสารยังไง
แล้วตอนแรกมีไหมล่ะ
ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มี
แสดงว่าเราเชื่อ
ค่ะ
พุทธเจ้าเคยไปนั่งดูพุทธเจ้าสอนเหรอ มีแต่เรื่องปรุงแต่งออกมาพูด
โอ้ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ไปปรุงแต่งตามตอนแรกเราอ่านกอไก่ได้ไหมสระอา
ไม่ได้
เราต้องไปเรียนใช่ไหม
จ้ะ
เป็นความจำใช่ไหม
จ้ะ
แล้วเราเชื่อว่านี่คือกอไก่สระอาใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็เราหลงไงพุทธเจ้าว่าเฮ้ยมันไม่มีกอไก่สระอา
ค่ะค่ะค่ะ อืม
นี่เป็นเรื่องสมมุติ
จ้ะ
สิ่งที่พุทธเจ้าพูดมาเนี่ย พระองค์ก็ปรุงแต่งในขณะนี้แค่คิดขึ้นมาพูด
ค่ะ
จะเอาสาระอะไรกับมันนะถ้ายึดมั่นถือมั่น
อืม
ก็หลงไง
เออเออค่ะหลงอีกอืม
นี่ มันหลงหมดเลยคุณยาย
จ้ะ
ที่สอนกันอยู่บนโลกใบนี้ หลงความรู้
ค่ะค่ะ
ความรู้คือมานะ
อืม
พอเรารู้แล้วอ่ะ เราก็อยากบอกคน
จ้ะจ้ะ
ก็เหมือนเราอ่านกอไก่สระอาได้อ่ะคนอ่านไม่ได้เราก็อยากบอกแค่นั้นเอง
จ้ะ
ถูกไหมฮะเพราะเรารู้เนี่ยตอนแรกเราไม่รู้เราก็โง่ๆคนนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็อ่านไม่ได้อ่ะเพราะมันยังไม่มีในสัญญาเราไง พอมีมาสอนมันจำได้แล้วอ๋อนี่คือกอไก่สระอาเราก็ดีใจคนที่อ่านไม่ได้มันคืออะไรวะกอไก่สระอามึงอยากรู้ไหมเดี๋ยวกูจะบอกมึง หลงกันไหมแบบเนี้ย
อืม
เชื่อจริงๆแล้วไอ้กอไก่สระอาเนี่ยมันถูกสมมุติขึ้นทีหลังไหม
สมมุติขึ้น อ่า ทีแรกมันก็ไม่มีไม่รู้เนาะไม่
แต่เวลาแม่หิวข้าวแม่รู้ไหม
รู้
เนี่ยปัจจตัง หิวข้าวง่วงนอน
จ้ะ
ต้องมีคนมาสอนเราไหม
ไม่ต้อง
มันไม่มีภาษาบอก
อืม อืม
แต่เราใช้ภาษาแต่เราจะไปยึดเอาภาษาไง
จ้ะจ้ะ
เอาไปจำไว้
อืม
แล้วก็เชื่อ
อืม
ไม่มีพระเจ้า
อืม
ถูกสมมุติขึ้นเคยเห็นพระเจ้าไหม
จ้ะ ไม่เคยเห็น
เคยเห็นพระพุทธรูปไหม พระเจ้าเป็นหน้าตายังไงอ่ะ
หน้าตาเหมือนพระพุทธรูป
มันไม่ เหรอ ก็ผมไปถามคนที่สร้างพระพุทธรูปเคยเห็นพระเจ้าเขาก็ไม่เคยเห็น
อืม
ก็เชื่อต่อๆกันมาว่าต้องเป็นมีจมูกนะ มีไหมพระเจ้าตาเหล่ๆข้างนึงน่ะ คือเราจำมาเราเชื่อเราได้ยินมาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นไปเอง
อืมจ้ะจ้ะ
พุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้น
อืม
สมัยพุทธกาลนั่นน่ะ
จ้ะ
ไม่มีใครเกิดทันหรอก
ใช่ใช่
2,000 กว่าปีนั่นใครจะไปรู้ว่าพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรอ่ะ
อืม อืม <chuckles>
มีใครเกิดทันไหมอ่ะเอาแค่100 ปีย้อนหลังเนี่ย
ไม่ ไม่ทัน
ใช่ไหมมโนมันคิดได้หมดแหละมันจำมันเอามาปรุงแต่งต่อ
อืม อืม
เพื่อจะรู้ไง
จ้ะจ้ะ
รู้แล้วได้อะไรอ่ะรู้แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นไม่พ้นทุกข์เหมือนเดิมอ่ะเหมือนคุณยายอ่ะ
อืม นะ
เข้าใจเมื่อก่อนใช่ไหมกี่ปีแล้วคุณพัชรวดีแม่ไป
แม่ไปเมื่อปี50แต่หลังจากนั้นก็มาสอนแม่พิจารณาอสุภะแม่พิจารณาแป๊บเดียวเห็นหมดตับไตไส้พุงกระดูกแป๊บเดียวแม่ทำได้
เออ
ดูลมแป๊บเดียวแม่ก็ทำได้หมด
เออ
ฟังอาจารย์วิทย์แม่ก็เข้าใจเข้าใจหมดแต่ว่า
เออ เออ
ชวนมาตั้งนานแล้วไม่มาแต่เข้าใจบอกเข้าใจแต่เข้าใจยังไงแม่จะอธิบายไม่ได้
เออ เออ
แต่ทีนี้พอแต่แม่ยังแบบติดกรรมอยู่ติดว่าเขาเรียกว่า โกรธอะโทสะโกรธแบบโกรธติดความโกรธบางคนอยู่อะ ซึ่งแม่ไม่สามารถที่จะปล่อยวางตรงนี้ได้ พอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ะบอกเอ๊ะทำไมหน้าตาแม่เศร้าหมองแม่เป็นอะไรบอกว่า
เออ
แม่ปฏิบัติธรรมเป็นยังไงเนี่ยบอกแม่มีอะไรเปล่าเนี่ยแม่บอกแม่ยังโกรธคนอยู่
คือแม่เข้าใจทางมโนเขาเรียกว่ามโนวิญญาณมันเข้าใจแต่ยังไม่เข้าถึง
ใช่ใช่แล้วทีนี้ ก็เลยแบบแม่
อืม
ไป อะไรอโหสิกรรมให้เขาซะก็พาแม่ไปอโหสิกรรม
อืม อืม
ทีนี้พอเช้ามาแม่บอกว่าแม่หายแล้วตอนนี้แม่เมตตาแล้ว
อืม
พอเมตตาแล้วพออีกวันหนึ่งบอกแม่อยากไปหาอาจารย์วิทย์ว่าซั่น
อืม ไม่ใช่การที่เราไปสละออกเนี่ยจริงๆแล้วเราแค่คิดอีกเรื่องนึงมโนมันไปคิดอีกเรื่องนึงว่าเราอโหสิกรรมเราก็สบายใจ
อ่า
อืม
มันยังไม่ใช่ความจริง
เหรอคะ
อืม
เออ
โอ้
แต่เมื่อก่อนน่ะชวนเท่าไหร่ก็ไม่มานะ
เออ อืม
ชวนมาหาอาจารย์วิทย์ชวนยังก็ไม่มาแต่จนแม่คลายจาก ความยึดมั่นถือมั่นตรงจุดเนี้ย
อืม อืม
ออก
อืม
แล้วมันคลายออกแล้วอยู่ๆก็บอก
อืม รู้ตัวไหมเนี่ยที่พูด
รู้ค่ะ บอกมาหาอาจารย์วิทย์
เนี่ย คุณน่ะคุณรู้ตัวไหม
รู้
เนี่ยความจริง
อืม
แล้วอะไรอีก ต่อสิ
ก็แค่เนี้ยมาหาก็จะอยากจะมาหาอาจารย์เพราะก็เปิดธรรมะอาจารย์ให้ฟังก็บอกเข้าใจ
เออ เออนี่คือความคิดนะ
ใช่เข้าใจ ค่ะ
เออ
อืม ก็คิดอยากจะมาหาอาจารย์
เออนี่คือความคิด
คิดแล้ว
อ๋อ
อืม
อยากมาเลยนะเนี่ย
อืมนี่ก็คือความคิดกันหมด
ค่ะ
อืม
ปฏิเสธมันได้ไหมล่ะ
ปฏิเสธไม่ได้
เออแม่ลองหยิกตัวเองสิ
อ๋อ
หยิกตัวเองก่อน รู้สึกยังไง
เจ็บ
เออแล้วปฏิเสธมันได้ไหม
ไม่ได้
เออหยิกปุ๊บมันก็เจ็บเลย
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วจะทำยังไงกับมันไม่ให้เจ็บ
ก็อย่าไปหยิกมันสิ
ฮะ
ก็อย่าไปหยิกมันสิ
อ๋อบางทีเราเดินไปชนไม้ล่ะ
โอ้
มันก็ต้องเจ็บไหมล่ะ
เจ็บ
อันนี้ผมแค่อุปมาแบบเรื่องง่ายๆ
อืม
ให้ทดสอบให้ดูก่อนว่าหยิบก็ต้องเจ็บ
อืม
คนด่าแม่โกรธไหม
โกรธสิ
เอามันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้าคนชมแม่โกรธไหม
ไม่โกรธ
คือเราจำได้เรามันรู้แบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าคนมาชมเนี่ยโกรธนี่แม่งไม่ปกตินะผมว่าใช่ไหมแม่ผิดปกติแล้วไม่ใช่มนุษย์ปกติ
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่
คนด่ามันก็ต้องโกรธ
โกรธสิ
ถูกไหม
อ่า จ้า
ที่สำคัญพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ
โอ้
แล้วแม่จะทำยังไงเวลาแม่โกรธ
แม่ก็โมโหอยู่แม่ก็จะด่าสวนนะ
แม่อยากจะด่า
ใช่
แล้วมันเวลาอยากจะด่ามันหายโกรธไหม
มันก็ไม่หายโกรธหรอกแต่ว่าให้ได้ดันให้ได้ด่า
ต้องการปะทะ
<laughs>
<laughs>
แค่นั้นนะก็อยากต้องการปะทะแล้วนั้น
แล้วเวลาเราหัวเราะมันหยุดได้ไหม
ถ้ามันขำจริงๆมันก็หยุดไม่ได้ก็ขำจะไม่ขำทั้งวัน
มันแสดงว่ามันขำทั้งวันเลย มันก็หยุดของมันเองไหมแม่ได้ทำอะไรกับมันไหม
หยุดเอง ใช่ไม่ได้ทำอะไรกับมันมันหยุดเอง
แค่เราไม่เห็น
ใช่ใช่
เรายังหลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่
อืม
นะฮะ
อยากจะมาให้อาจารย์บอกให้เข้าใจจะได้ ไม่ต้องมาผุดมาเกิดอีก
เข้าใจยังไงสมมุติผมถามก่อนแม่จะเข้าใจยังไง
ก็แบบว่า เราจะได้ไม่ต้องคิดโน่นคิดนี่อะไรไปอย่างเงี้ย
โอ้ยมันห้ามได้เหรอเวลาแม่ไปหิวข้าวขึ้นมาแม่ไม่ต้องคิดใช่ไหมเนี่ย
คิดคิดอยู่ข้าวนี่
มันก็ต้องคิดนะครับมันจะไปทำได้เหรอ อยู่ๆรู้สึกหิวขึ้นมาเอายังไม่รู้ไม่คิดอะไรเลยแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าตัวเองจะไปกินข้าวหรือไปทำอะไรกูเป็นอะไรวะเนี่ยกูเป็นอะไรวะเนี่ย
อืม อืม โอ้
ถูกไหมปวดขี้ก็ไม่รู้อ่ะเพราะไม่ได้คิดไงมันไม่แตกใส่กางเกงเลยเหรอ
อืม
มันมีของมันอยู
อื่ ม
แต่คนไม่เข้าใจก็เลยยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มันไม่มีไง
โอ้
พระเจ้าท่านสอนว่ามันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง พวกเธอหลงอยู่หลงที่จะไปกระทำมัน
อืม จ้ะจ้ะจ้ะ อืม
มันเป็นมโนอยู่อ่ะมันยึดมั่นถือมั่นอยู่อ่ะมาอีกแล้ว
อ่ะ
โอ้ยอาจารย์ทรมาน กลับไปไม่ได้มีความสุขนะ
มันเป็นยังไง
มันคลาย ทั้งเสลดทั้งน้ำลายทั้งอะไรมันออกตลอดเลย
คุณเข้าไปอยู่ข้างใน
ทรมาน
ถ้าคุณไม่เข้าไปอยู่ข้างในมันจะมีอะไร
ไม่ได้เข้า
เข้าไปอยู่ในความรู้สึก
จริง
พอมันเกิดความรู้สึกก็จินตนาการเข้าไปกับมันก็อ้วกอ้วกอากอากเป็นไปกับมันไม่รู้ตัวไม่เห็นตัวเอง
มันเป็นเอง
ก็เลยไม่เห็นตัวเอง
มันเป็นเองอ่ะ
ไม่เป็นก็คุณอยู่ในความรู้สึกอยู่แล้วไง คุณอยู่ในความรู้สึก ถ้าคุณไม่อยู่ในความรู้สึกมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอ่ะ หยิกตัวเองดิ มันก็เห็นแค่เห็นน่ะหยิกตัวเอง แล้วเข้าไปอยู่ในความรู้สึกไหม ถ้าเราไม่เข้าไปในปรุง
ก็รับรู้
เห็นไหมเห็นความรู้สึกไหม
ก็รับรู้
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนคุณน่ะ นี่ไงแม่เข้าไปในเสียงหัวเราะเหรอเนี่ย ฮะ เข้าไปยังไงอ่ะ
มันขำ
อ๋อมันขำมันแม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นไหม
ได้อยู่ในนั่นสิ
โอ้แม่เข้าไปอยู่ยังไงอ่ะ
ไม่รู้มันเข้าไปเองมัน
ป้าตัวใหญ่ขนาดนี้เข้าไปในเสียงอ่ะเสียงมันมีตัวตนเหรอ เสียงมันเป็นตัวยังไง
มันไม่รู้มันไม่มีตัว
แล้วแม่เข้าไปอยู่กับมันได้ยังไงตัวแม่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ไม่รู้มันเข้าไปได้ยังไง
โอ้
ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
เหรอเข้าใจตัวเองพูดไหมเนี่ย
จ้ะ ค่ะ <laughs>
เฮ้ยอัดไปก่อน